จุลินทรีย์ที่อยู่ในกลุ่มประกอบด้วย Trichoderma asperellum แล้วก็ยังประกอบด้วยแบคทีเรียในกลุ่มของ Bacillus subtilis แล้วก็ Streptomyces เราก็จะพบว่าจุลินทรีย์เหล่านี้สร้างสารที่เป็นสารต้านเชื้อก่อโรคพืชอื่นๆ สร้างสารจับเหล็ก เหล็กเนี่ยเป็นส่วนประกอบสำคัญของการก่อโรค จุลินทรีย์เหล่านี้สามารถจะดึงเหล็กมาไว้กับตัว ตัวเชื้อก่อโรคพืชเนี่ยก็จะไม่เจริญ ลดการระบาดของโรคลงได้ ในส่วนของแนวคิดและที่มาของงานเนี่ยก็มาจากการที่เกษตรกรไทยเนี่ยใช้ปุ๋ยเคมีเยอะมากนะครับ เมื่อใช้เยอะขึ้นเยอะขึ้นดินก็จะแข็งขึ้น สภาพก็ไม่สมดุล การเพาะปลูกก็จะแย่ลงนะครับ ประเทศไทยมีการนำเข้าอันดับ เจ็ด ของโลกคิดเป็น สามถึงห้า ล้านตันต่อปี ดังนั้นในส่วนนี้เราดึงประโยชน์ แล้วก็ความสามารถของจุลินทรีย์มาใช้เพื่อลดหรือทดแทนการใช้แล้วก็นำเข้าสารที่เป็นปุ๋ยเคมี ในจุลินทรีย์ที่อยู่ในกลุ่มนี้ประกอบด้วยหลากหลาย ยกตัวอย่างเช่น Trichoderma asperellum เป็นสายพันธุ์ สี่เจ็ดสามสี่ นะครับแล้วก็ยังประกอบด้วยแบคทีเรียในกลุ่มของ Bacillus subtilis แล้วก็ Streptomyces นะครับเราก็จะมาศึกษากลไกการทำงานของเขา ยกตัวอย่างเช่นกลไกการควบคุมป้องกันโรคพืช เราก็จะพบว่าจุลินทรีย์เหล่านี้สร้างสารที่เป็นสารต้านเชื้อก่อโรคพืชอื่นๆนะครับและนอกจากนี้เขายังสร้างสารจับเหล็ก เหล็กเนี่ยเป็นส่วนประกอบสำคัญของการก่อโรคในเชื้อก่อโรคในหลายๆชนิด ถ้าสมมุติว่าจุลินทรีย์เหล่านี้สามารถจะดึงเหล็กมาไว้กับตัว ตัวเชื้อก่อโรคพืชเนี่ยก็จะไม่เจริญลดการระบาดของโรคลงได้ เราทำวิจัยพบว่าจุลินทรีย์เหล่านี้สร้างฮอร์โมนพืชจะช่วยทำให้พืชโตได้ดีขึ้น นอกจากนี้ก็จะสร้างสารที่ปรับสภาพของธาตุอาหารสำคัญ ยกตัวอย่างเช่นโพแทสเซียมหรือฟอสฟอรัสให้อยู่ในรูปที่พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ดีขึ้นนะครับ ปัจจัยทั้งหมดเหล่านี้ก็จะทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีขึ้น ผลิตดอกแล้วก็ผลได้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ เรามีงานวิจัยที่ทดสอบแล้วในมะเขือเทศพบว่าผลผลิตได้เพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวเลยนะครับ การนำไปใช้เราสามารถที่จะโรยลงไปตอนที่เราเพาะเมล็ดต่างๆ สามารถจะใช้เป็นผงเนี่ยโรยรอบโคนต้นอ่อน หรือต้นที่โตขึ้นเช่นทุเรียนก็สามารถจะโรยโคนต้นได้ นอกจากนี้สามารถจะผสมน้ำนะครับฉีดพ่นในส่วนที่เป็นทั้งทั้งส่วนต้นแล้วก็ใบแล้วลงมาส่วนที่รากด้วยนะครับอัตราส่วนโดยส่วนใหญ่ที่เราแนะนำก็คือประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร อันนี้ฉีดพ่นได้หนึ่งไร่ด้วยกันนะครับส่วนหนึ่งที่เราพบว่าค่อนข้างได้ผลดีก็คือการเอาเมล็ดเนี่ยมาแช่ตัวที่เป็นจุลินทรีย์เหล่านี้อาจจะอยู่ในเวลาข้ามคืน หลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นก็สามารถจะลงไปเพาะในถาดเพาะได้เลยนะครับ เกษตรกรสามารถจะนำจุลินทรีย์ไปผสมกับปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยเคมีนะครับก็สามารถจะใช้ร่วมกันสิ่งที่จะได้รับประโยชน์ก็คือว่าเราสามารถจะลดปริมาณการใช้ปุ๋ยเคมีลงครึ่งหนึ่งนะครับที่ได้ทดสอบแล้ว นอกจากนี้ทีมวิจัยกำลังทดสอบว่าถ้าสามารถลดลงได้หนึ่งในสี่หมายความว่าจากเดิมใช้หนึ่งร้อยกรัมก็จะเหลือยี่สิบห้ากรัมประเทศไทยเนี่ยนำเข้าที่ประมาณห้าล้านตันต่อปีถ้าเราลดลงหนึ่งในสี่เนี่ยมันจะลดลงไปสามล้านกว่าตันนะครับคิดเป็นมูลค่า สามหมื่น กว่าล้านบาทดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นการลดการพึ่งพาการนำเข้าปุ๋ยเคมีจากต่างประเทศได้นะครับ ทีมวิจัยตั้งใจที่จะพัฒนาสูตรแบบจำเพาะมากขึ้นเพราะพืชแต่ละชนิดไม่ได้ชอบจุลินทรีย์อันใดอันหนึ่งหรือว่าจุลินทรีย์อันหนึ่งสามารถจะทำงานกับพืชหลายตัวดังนั้นจะมีจุลินทรีย์บางตัวที่สมมติว่าส่งเสริมการเจริญของมะเขือเทศแต่อาจจะไม่ส่งเสริมการเจริญของแตงกวานอกจากนี้มันจะมีสูตรที่เหมาะกับช่วงที่การเจริญเติบโตของต้นอ่อนหรือการที่ต้นโตแล้วแล้วก็จะมีการบำรุงต้นและดอกนะครับสูตรนี้ก็จะแตกต่างกันไปดังนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ทีมวิจัยตั้งใจที่พัฒนาสูตรให้จำเพาะเหมาะสมกับพืชสำคัญมากขึ้นพืชเศรษฐกิจหลายตัวพึ่งพาปุ๋ยเคมีเยอะมากดังนั้นเนี่ยเราก็ตั้งใจที่พัฒนาสูตรที่เหมาะสำหรับพืชเหล่านี้นะครับท้ายที่สุดก็จะลดการใช้ปุ๋ยเคมีของประเทศไทยได้